สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแห่บ้านขามนะคะ แต่เรา นี่นะคะ เรากำลังจะนั่งเรือข้ามไปนะคะ พร้อมอุปกรณ์ของพวกเรา
จะไล่ออกลอง
นี่นะคะ มิติใหม่นะคะ เจ้าภาพสู่กองเง่ากับสู่ด้านี่ สู่ไปน้ำกัน นี่นะคะ เราจะนั่งเรือข้ามไปพร้อมอุปกรณ์ของเรานะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านพันลำค่ะอำเภอกันทรารมย์ศรีสะเกษนะคะ ไปค่ะ น้องๆเราขนของขึ้นเรือค่ะ ไปค่ะขนของขึ้นเรือค่ะ หัวหน้าเราแบกกองขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตาม นี่นะคะ วันนี้นะคะ หน้างานวันนี้จ้า
น้ำเครื่องแข้ง
<laughs> หน้างานวันนี้ค่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกด้วยนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ มือกลองช่วยขนค่ะ อุ้ยนี่ดูทุกคนดูเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ เบิงเบิง นี่จ้านี่จ้าโอ้ล้างรถ <laughs> มาขนมาจ้าขนมา นี่มือสโลของเรา
เบิ่งดีเลยเพิ่นจะเอาหอมไปเรียกเขา
นี่ค่ะ มาตาลอยเอ็ดค่ะ
มาตลอดครับ
แม่จ้าว่าวเรียนมาที่ป่านว่าหันละจ้าจ้า <laughs> ผู้โดยสารขึ้นเรือค่ะผู้โดยสารขึ้นเรือ นี่จ้านี่จ้า ผู้หนึ่งหาปลาแล้ว
ไปไหน
จ้ะ อ๋อจ้า ถือว่าลดลงแล้วจี นี่จ้ะ <laughs> ยางระวังเด้อจวดลงหันเด้อ นี่แล้วขั้นนี้แล้วขั้นนี้เป็นของ <laughs> ป้ามันนี่ก็สีชมพูหมดตีมแท้ค่ะ <laughs> โอ้ยหวานมาทั้งตัว <laughs> พี่น้ามือย้อนของเรา
ว่ายางเด้อพอ ว่ายางเด้อ
ขอยยางเด้อขอยยางเด้อ
มีอะไรเปลี่ยนหน่อยดิ
ปลาซิวเต็มเลย
เอาด่างไม่ใส่รายการเลย
ปลาซิวเต็มเลย หนักเลยบัน
บักแง่งบักตักตักได้ป่ะนี่
เข้าใส่อีกลำหนึ่งก็ได้ตัว เข้าไปน้ำเครื่องก็ได้
ไอ้ล็อกประตูเลยได้ล็อกประตูรถเลยเด้อ
ไปกับเชียงเชียงกับพวกแอม
ไปไปไปพ่อแล้วขั้นนี้ ไปเลยไปเลย
ใส่ชูชีพไหมเอาไปไหม ไปใส่ทุกคนนะคะใส่ทุกคนนะคะชูชีพนะคะ
ว่า เอามาอีกก็ได้
ใครเอาเสือไปอีกตัวหนึ่งวะสัน สอง
คนละลำของกันนักไอ้น่ะ ถอยมาถอยมาสองคน
ไอ้เสียมา
โอ้มาก่อนได้บ่มันหนักของโอ้มาจากไหนโชเฟอร์
คนเลือดได้อยู่ดอกนายกได้อยู่ไปได้อยู่บ่ทัน แก้มปานไหนดอกไปน้ำเพิ่นเด้อ ไปฮอดฟังแล้วก็บอกเนี่ยเรื่องเขาตีมาเดี๋ยวผมถ่าย เอาไว้ ฮอดไหนล่ะน้ำ ฮอดฟังแล้วเอาโดยสารลงแล้วตีกลับมาอีกเด้อหามเด้อ
เอาแต่คนไปเหมือน
ไปเสียไป เสียไป
บอกเอามาแต่ลำของโตกับพ่อกับผู้โดยสารนั่งอยู่นี่ประมาณ5-6 คน กับลุง เอาแต่ลำน้ำโตมากับพ่อ มาเลยเด้อคนลงแล้วตีมาด่วนเลยมันอยู่ว่าท่านกัน ฮัลโหล
ไม่บ่เคยใส่ปานนั้นมาอยู่นี่
บ่เคยมีเด้น้ำมันเคยท่วม
บ่เคยถ่วมแถวนั้นดิ
มันท่วมบ้านหนองโง่บ่เป็นคำแดงมิด
ตายเบิดแล้วเท่านั้น
คนหลายบ่ล่ะ
บ่หลายไปได้อยู่นายกถึงได้ ถึงนั่งไป รถ
ให้เขาไปตักมาแดง
น่ะสิเว่บันเทิงต้นบ่
บ่ไปพุ่นกัน
เดี๋ยวพูดครับ ใส่เสือใส่เสือ ใส่เสือครับใส่เสือทุกคน ใส่เสือแล้ว
เอ้ยกันทำเรามองมันดี
มองหันเจ้าสิเปียกดัก
เดี๋ยวลงไป
ของทางคุณกับมาทางพี่เจ้า
เดี๋ยวผ้าเลย ตั้งหัวเรียกได้อยู่บ่ โอ้ยก็สิได้คือเก่าตัวละ นี่นั่งนี่
เสียเพิ่นเราเสียให้ไป
นั่นเดี๋ยวเสีย
เสียเสีย
โอ้ กูหักมันเลยกูกระเป๋ากู ตายท่าโลด ตาย
เอาเสียแล้วเนี่ยเสียแล้วเนี่ยหนึ่ง บ่ถือบ่ถือ
นั่งกระเด็น เป็นทะเลหมดเลยจ้า แต่ก่อนเป็นถนนตอนนี้เป็นทะเล
วันเขาวันนั้นเรียบร้อยบ่
ที่หมายแล้วค่ะโอ้ยทุกคนดูบ้านบ้านก็เจ้าจมแบบครึ่งหลังเป็นหลังเลยครึ่งเป็นหลังเลย
ขอแต่เฮ็ดแล้ว
มันต้องเห็นแล้วน้ำท่วมมึงเนี่ย
มันจะสั่งแล้ว
บ่ทันครบปี
โอ้มันเขาเจ้าโยกของขึ้น อืม
อับเลย แล้วไปเอาของบริจาคแล้วเขาจะมาบันขาม เดี๋ยวต้นนี้ไปบันเทิน
นี่ค่ะทุกคน
ต้องมาลงสองหม่อง
ในนายกบ่ ลง กินข้าวกินน้ำเฮือนงานก่อนบ่
บ่เดี๋ยวค่อยยากบ่ยากหรอกเดี๋ยวมาต่างหากส่วนโต
เกยตื้นแล้ว
เอาลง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 
ถึงแล้วนะคะทุกคน
เอาของเงาขึ้นเลย
เจอชูชีพของลง รองเท้าของ
ครับ
ของพวกไหนนายกเอาของมามัน
แม่บ้านทานบกมั้ง เขาจะลงมาเทิร์นกันมาขามก็อย่าเรือสองลำ
ในบ้านทหารบก
มันจะได้ไปคนละหม่องเลย
โอ้ช่วงนี้ลำบากเนาะตอนนายกเนาะ ตอนนายเลยล่ะ
เอาละครับเออเห็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าถึงปีเมื่อก่อน เดี๋ยวเอาไปถอยลงไปอีกทำไม
บ่แม่นเพิ่นสิประกอบไปเจ้าพี่บ่
บอจ้า
บ่ครับบ่ครับ
พี่น้อง
เอาขนไปประกอบอยู่เฮือนก็ได้อ่ะ
ก็เพื่อนนั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้
การ
ป้ายเขาจะขอแดงอยู่เลย
ถอยมาอีกถอยมาอีก
แข้งใส่รถมาจ้า
เอาขึ้นทั้งรถได้ล่ะ
ขึ้นหนัก เริ่มแรงเลย เตียงเพียงไหนบัดอันเตียง
ยกขาขึ้น
ยกขึ้น
งานตัวนึงลำบากแค่นี้
ช่วยกันช่วยกัน
เบิดงานแล้วเว้ย ข่อยเป็นไอ้วินเจ้าเลยเจ้าเชื่อเลย
จ้า
ไปแห้งไฟบ่
เดี๋ยวคุณมีคือมี เดี๋ยวว่างใหม่ของคนคืออะไรของคนมัน 200